สวัสดีค่ะ อยากให้พูดถึงรูปแบบเกมในวันนี้นิดนึงที่เราเล่นกับไต้จืออิ่งวันนี้ครับผม
อืม หนูว่าเหมือนแบบว่าก็แรกๆคือเราก็แบบเหมือนผัดกันได้ผัดกันเสียค่ะสองแต้มต่อสองแต้มอะไรเงี้ยจนแบบเรื่อยๆแล้วก็ มันเหมือนแบบ พูดว่าไงดีอะคือแบบเข้าใจว่าแบบเร่งไปเร่งมาแล้วเหมือนแบบ เราไปพลาด ง่ายตรงที่แบบพอเริ่มเกมสองค่ะพอคือเกมแรกก็ มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะชิงความได้เปรียบมากกว่าค่ะแต่ว่าพอเกมสองเหมือนแบบ เรา คือเหมือนเขาแบบเขาค่อนข้างที่จะแบบกล้าออกลูกแบบ ให้มันแน่นขึ้นแล้วก็บวกกับเมย์ไม่ได้ระวังโฟ ทางด้านโฟร์แฮนด์นะคะก็เลยทำให้แบบว่า จุดที่ออกไปคือกลายเป็นเหมือนเขาทำเกมได้ง่ายกว่าแล้วก็เหมือนกับการว่าเราต้องวิ่งแก้ลูกอย่างเดียวจนเหมือนมันก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะ เรียกความมั่นใจแต่ว่าด้วยหลายๆอย่างที่แบบ เราก็คิดคิดไปด้วยในระหว่างเกมแต่ว่ามันก็เหมือนแบบมันออกมาได้ไม่ดีจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบมันก็อึดอัดเกมที่แบบ มันตีไม่ได้แบบอย่างที่เราก็คาดหวังเหมือนกันเพราะว่า เหมือนแต่ละจังหวะคือ เหมือนกลายเป็นว่าเขากล้าเล่นกล้าแจกแต่ก็ยอมรับว่าคือเหมือนแบบเขาก็ยังมี speed ที่เร็วกว่าค่ะแล้วก็ทำให้การที่เขาได้สามารถแบบควบคุมลูกได้ดีกว่าเรา
เกมที่3นี่เรา พยายามที่จะเปลี่ยนเกมเขายังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วมันเหมือนแบบไปหลุดช่วงแรกๆเยอะอะค่ะจน มันก็กลายเป็นว่าด้วยใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กล้าเล่นที่จะแบบลูกสุดลูกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาแบบไม่ต้องประคองไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบหนูเองก็ช้าลงไปด้วยเหมือนแบบเราก็คิดแบบ มากคิดแบบคิดในแต่ละจุดว่าเออเราออกไปแล้วจะตีอะไรต่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ มันทำให้เหมือนแบบ มันถามว่าแบบเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่แบบมันเป็นรูปแบบเกมวันนี้ที่แบบมันอึดอัดมากกว่า
ขออนุญาตถามหลังจากที่เกมที่3นะฮะหลังจากเปลี่ยนที่ 11 แต้มเปลี่ยนฝั่ง เรามีแผนการเล่นที่เปลี่ยนไปยังไงที่พยายามจะกลับมาชนะหรือเป็นผู้นำ
มันจะเปลี่ยนยังไงล่ะคะหนูว่ามันด้วยจังหวะของการเล่นแล้วอะค่ะเพราะว่า มันกลายเป็นว่า บางทีเร่งมากเกินไปก็เข้าทางบางทีช้าไปก็พอดีแต่ว่าหนูหาจุดวันนี้คือหนูหาจุดที่จะทำให้เขาแบบเสียหลักอย่างเงี้ยมันหาไม่เจอจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเหมือนแบบเขาเองเขา cover ทุกอย่างได้ดีอะค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้จัดรายการทั้ง3รายการนี้รวมถึง HSBC World Tour Final ในครั้งนี้บ้างครับผม
ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬานะคะขอให้กำลังใจนักกีฬาที่ยังเข้าสู่รอบ semi-final ค่ะ คิดว่าทุกๆคนก็คงจะทำผลงานได้ดีแน่นอนค่ะสำหรับรายการ แข่งขัน นี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดนะคะที่คอยถือว่า ทำให้มีรายการ3รายการใหญ่ๆในบ้านเราค่ะก็พวกเราก็รู้สึกดีใจที่การแข่งขันใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเป็นถือว่าประวัติศาสตร์ที่อยู่ในบ้านเราแต่ว่าส่วนตัวเมย์เองเมย์ก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีแต่ว่าครั้งต่อๆไปไม่ว่าจะแข่งที่ไทยหรือรายการไม่ว่าจะจัดที่ไหนค่ะเมย์ก็ คิดว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะก็สำหรับ3รายการนี้ก็ถือว่าทำให้แฟนๆได้ มีความสุขกับการแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็รวมถึงต่างชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หลายๆท่านที่ทำให้มีรายการนี้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟน True Vision TV ที่ให้กำลังใจเราโดยมาตลอดบ้างครับ
ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬา True Vision นะคะก็ให้กำลังใจพวกเรา คนที่ยังเข้ารอบค่ะก็คิดว่าทุกคนก็ยังจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ